ทีมชาติไทยนะครับเดี๋ยวก็จะลงเตะวันพฤหัสบดีนี้ ผมค่อนข้างมั่นใจเหมือนเดิมนะครับว่าเราจะเข้ารอบแน่นอน
ครับ
ค่ะ
ก่อนเตะ
โอ้โห
นะครับ
เพราะ condition มันใกล้เคียงมากๆอย่างตอนนี้แม้ว่าเราจะยังไม่ได้เข้ารอบ
คือ
อืม
แต่ถ้าไปดูตามเปอร์เซ็นต์จริงๆอ่ะหนูใช้คำว่า 99.9999999% อ่ะ
ใช่ใช่ก็จะใช้แบบนั้นก็ได้
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังกันแล้วกันเราจะตกรอบนะฮะก็ต่อเมื่อ6เงื่อนไขนี้มันเกิดขึ้นนะ
อ่า
ฮะซีเรียชนะอินเดียนะนี่คือเงื่อนไขที่1นะครับเงื่อนไขที่2ก็คือปาเลสไตน์ชนะฮ่องกง
อือฮึ อืม
เงื่อนไขที่3อินโดนีเซียเสมอกับญี่ปุ่น
อืมอืม
นะครับอินโดนีเซียเนี่ย
เสมอญี่ปุ่นอืม
โอ้โหเสมอกับญี่ปุ่นก็ยากแล้วนะฮะ
อืมอืม
เงื่อนไขที่4บาเรนไม่แพ้จอร์แดนนะฮะเงื่อนไขที่5โอมานชนะคีร์กีซสถานและเงื่อนไขที่6ทีมชาติไทยต้องแพ้ซาอุดิอาระเบียเกิน3ประตูขึ้นไป6 เงื่อนไขนี้ต้องเกิดขึ้นนะฮะถ้ามีเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งไม่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม อืม
เราจะเข้ารอบนะครับ
อ่าอ่า
ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะตกรอบตอนเนี้ยมันยากมาก
ค่ะ
อืม
นะฮะ
อืม
คือที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอยากจะให้แฟนบอลหรือว่านักเตะทีมชาติไทยเนี่ยชะล่าใจ
อืม
แต่มันคือความจริงที่ว่าตอนเนี้ย ขาข้างหนึ่งของเรามันก้าวไปสู่รอบ16ทีมสุดท้ายแล้ว
ใช่ใช่
นะอันนี้ก็
ก็ถ้ามันเกิดอุตส่าห์เกิดทั้งหมด
6เงื่อนไขอ่ะ
ก็คงต้องยอมละก็คงต้องยอมอ่ะ <laughs> ถ้าเกิดจะเกิดขึ้นทั้งหมดจริงๆเนี่ยแล้วแจ็คพอตตกรอบก็คงต้องยอมนะก็แปลว่าเขาคงไม่อยากให้เราเข้าไปจริงๆนั่นแหละ
แต่ว่าทั้งหมดอ่ะหนูว่ามันก็ อยู่ที่คือเรายังกุมโชคชะตาตัวเองไงถูกไหมคะ
ถูกต้องถูกต้อง
คือท้ายที่สุดถ้าทุกกลุ่ม ไม่เป็นใจ
อืม
ครับ
ขอแค่อย่างน้อยในเกมสุดท้ายอ่ะเรามีคะแนน
อืม อือฮึ
มันก็เพียงพอที่จะพาเราผ่านเข้ารอบละ
ใช่ใช่
ผมว่ามัน อันนี้พูดตรงๆนะอย่างพี่ชี่คิดว่าอินโดนีเซียจะต้านญี่ปุ่นได้ไหมญี่ปุ่นเขาเพิ่งแพ้มานะ
อืม
แล้วญี่ปุ่นเขาก็ต้องอยากชนะถูกไหมล่ะ
เขา ใช่เขาต้องจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะฮะในเกมสุดท้ายเนี่ยและอีกอย่างเนี่ยแค่เสมอกับอินโดนีเซียเนี่ยศรัทธาแฟนบอลญี่ปุ่นก็แย่แล้วนะครับ
อืม
เขาเพิ่งแพ้มา ดังนั้นนะสุดท้ายนะฮะของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยต้องกู้ศรัทธากลับมาด้วยการถล่มอินโดนีเซียให้ได้
ใช่ใช่
อันนี้เราไม่ได้ไปด้อยค่าอินโดนีเซียเขานะแต่เราก็ต้องพูดตามเหตุผลของฟุตบอลแหละว่าญี่ปุ่นเขาเหนือกว่ามากเลย
อ่า อืม อืมอืม อ่ะก็เชื่อว่าหลายคนก็คงไม่กังวลอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันต่างกันนะการเตรียมความพร้อมแล้วก็การจะลงสนามโดยที่เข้ารอบแน่ๆแล้วกับ
ค่ะ
ต้องลุ้นเข้ารอบอยู่เนี่ยความรู้สึกต่างกันเยอะความกดดันจะต่างกันเยอะเพราะฉะนั้นเราน่าจะได้เห็น อะไรบางอย่างจากทีมชาติไทยตรงนี้น่าสนใจตรงที่ว่าอิชิอิมองเกมนี้ยังไงอันนี้ผมตีไปเลยว่าเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับ
ครับ
เขาจะจัดตัวยังไงแล้วจะต้องการเห็นอะไรจากนักฟุตบอลเนี่ยบางทีผลการแข่งขันเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องรองละ
ค่ะ
นึกออกใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่เขาอยากเห็นในสนามเนี่ยเพื่อเตรียมสำหรับรอบต่อไปอ่ะ
ครับ
แล้วพี่ชี่ว่าอย่างที่เราคุยกันว่ามันดีตรงที่เราจะรู้แหละว่าเราจะได้เจอกับใครถ้าเกิดว่าผลการแข่งขันมันออกมาเป็นแบบไหน
อืม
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 ทีนี้มันอาจจะเป็นการทำการบ้านก่อนเบื้องต้นเหมือนม
อืม
องข้าม step ไปเลยไหมพี่ต่อพี่กุล
อืม
ว่าเช่นสมมติในเกมรอบต่อไปโอกาสถ้าสมมติเราต้องไปเจออิรักจริงๆสมมติ
อืม
ครับ
เราอาจจะอ่ะควรจะเล่นลูกแบบนี้
ใช่ใช่
เออ
หรือ
ใช่
เรามีโอกาสจะเราจะต้องเจอกับเกาหลีใต้มีความเป็นไปได้สูงมาก
ใช่
เราก็อาจจะอ่ะงั้นลองแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นี่แหละเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเราจะได้เห็นมากกว่าว่า เล่นเพื่อเน้นผลการแข่งขันในเกมเจอซาอุดิอาระเบียนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราจะได้เห็นในอีกภาพหนึ่งในอีกไอเดียหนึ่งของอาจารย์อิชิอิ
ค่ะ
ครับ
นะครับรวมไปถึงเรื่องของการจัดตัวด้วยมันอาจจะไม่ได้เป็นชุดใหญ่ก็ได้เพราะว่าทุกคนต้องพร้อมที่สุดสำหรับเกม
อืม
รอบสองอ่ะใช่ไหมอ่ะทีนี้
ใช่
เราก็ลงซ้อมกันนะครับเมื่อวานนี้ก็ซ้อมกันที่อัลเอซาว2นะครับที่โดฮานะเวลาไทยก็ประมาณสัก3 ทุ่มนะครับที่บ้านเขาก็ประมาณ5 โมงเย็น
ค่ะ
นะแล้วก็แบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกก็เป็นผู้เล่นที่ลงสนามกับโอมานก็ให้ฟื้นฟูสภาพร่างกายเป็นหลักกลุ่มที่2คือคนที่ไม่ได้ลงสนามก็ซ้อมอย่างเข้มข้นนะครับกลุ่มนี้อาจจะมีโอกาสได้ลงเหมือนกันนะใช่ไหมเพื่อให้ทุกคนมันมีเกมนะครับ
ครับ
ก็อาจารย์อิชิอินะครับยังคงคุมเข้มเช่นเดิมนะครับโดยมีการวางผู้เล่นจากการซ้อมเนี่ยที่จะลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแทนที่ธีราทรบุญมาทันซึ่งรับใบเหลืองทั้ง2เกมในรอบแรกเนี่ยที่ผ่านมาทำให้ติดโทษแบนในเกมกับซาอุดิอาระเบีย
อืม
อืมแต่หนู
ครับ
นะครับ
ว่าคิดอีกมุมหนึ่งอะ
ว่า
ก็อาจจะดีก็ได้นะ
ดีดิ
ที่มาติดโทษแบนเกมนัดนี้แล้วก็ได้พักแล้วก็พอด้วยสถานการณ์ที่เราสะสมคะแนนมาด้วย
ได้พักใช่ใช่ อืม อืม
ทำให้อ่ะรอบต่อไปอุ้มก็ไม่ต้องเล่นแบบภาวะพะวงละถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่นะครับ
ใช่ อืม
ก็ แต่ว่ารายงานข่าวไม่ได้บอกนะว่าใครแต่ว่าจากการคาดการณ์ของเราก็คงจะเป็นนิโคลัสนั่นแหละ
อืม ใช่นะครับคือนิโคลัสเองก็เล่นแบ็กซ้ายให้กับสโมสรอยู่ด้วยนะและก็ที่
อืม
อืม
สำคัญเนี่ยเกมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นที่บุกไปแพ้0-5เนี่ยนิโคลัสก็เล่นแบ็กซ้ายนะครับครึ่งแรกเล่นแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยทีมชาติไทยก็ยันญี่ปุ่นได้นะในครึ่งแรก
ค่ะ
อืม
เออนะฮะ
โอกาสสโมสรนี่เขาก็เล่นแบ็กซ้ายด้วยใช่ไหม
ดูแล้ว คือเล่นแบ็กขวาหลังๆมาถูกจับมาเล่นแบ็กซ้ายซะบ่อย
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ย
อืม
แบ็กซ้ายที่ถนัดซ้ายธรรมชาติมันไม่มีละ
อืม
นะครับคือถ้าไม่ใช่ธีราทรก็คงต้องเป็นนิโคลัสคนนี้คน
อืม
อ่าอ่า
เดียวนี่แหละ นะครับที่สามารถโยกมาเล่นได้นะครับ
ก็เชื่อว่ามันอยู่ในไอเดียหรือว่าอยู่ในแผนของอาจารย์อิชิอยู่แล้วเพราะว่าการประกาศตัวโดยที่แบ็กซ้ายมาคนเดียวเนี่ยยังไงก็ต้องมีคำถามแต่เนี่ยก็คือ
อืม
อาจารย์อิชิก็คงวางแผนไว้แล้วว่าถ้า
มีสำรองในใจ
มีสำรองอยู่แล้วมีทางออกอยู่แล้วนะครับโค้ชระดับนี้ก็คง มองละเอียดแน่ๆทีนี้โอกาสเข้ารอบโอกาสตกรอบของเราเนี่ยทางออปต้าซึ่งเป็น
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
บริษัทเก็บสถิติ
บริษัทด้านสถิตินะครับเราจะได้เห็นสถิติต่างๆของออปต้าเนี่ยบ่อยแล้วเวลาติดตามออปต้าเนี่ยมันสนุกเขาจะมีแบบ
ครับ อืม
มันเหมือนเป็น
บางที
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
มันจะมีเกรดใช่แบบว่าสมมุติว่าใครมาร์ซิยาวยิงได้บางทีเขาจะมีบอกว่านี่เป็นประตูแรกในรอบ8 ปีของมาร์ซิยาวที่ยิงด้วยหัวอะไรแบบเนี้ย
ก็หนูตามออปต้าแล้วหนูก็มาตั้งชื่ออาจจะไม่ใช่ชื่อคอลัมน์หรอกแต่หนูเป็นแบบเหมือนเป็น topic ที่เล่นในเพจตัวเองว่า
เออ ว่า
รู้ไว้ใช่ว่า
อ๋อ
เออ
มันจะมีสถิติอะไรที่มันดูแล้วมันดูว่าสนุกขึ้นประมาณนี้นะครับก็ล่าสุดเนี่ยทางอัปต้าก็เขาใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์
เออใช่
คำนวณโอกาสนะ
ครับ
เราน่าจะมีโอกาสเข้ารอบ 99.8% ก็ใกล้ๆกับของพี่ชี่นะพี่ชี่ก็ 99.9
จริงๆอ่ะออปต้าเนี่ยข่าวเนี่ยเขาคำนวณมาก่อนที่เกมเมื่อคืนจะจบไง ตอนนี้ล่า
โอ้ยอย่างนี้ก็ตอนนี้ก็เป็น
ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าโอกาสที่เราจะตกรอบเนี่ยมันเหลือเป็นแค่
99.9 แล้วดิ
0.1% เท่านั้นแล้ว
0.1
เออนะเพราะว่าเกมในกลุ่ม A คือจบไปแล้วไง
นี่อ่ะนี่99.9 นี่คือล่าสุด
อ่า
เออนะอันนี้คือ
ขออภัยด้วย
เห็นไหม
ล่าสุดนะครับ
หนูเนี่ยออปต้าเลยเนี่ย
พิชชี่เป๊ะอันเนี้ย
เออมันคือมันก็เกือบร้อยแล้วล่ะนะฮะ
เออ
เพราะเนี่ยใช่ไหมโอกาสที่ได้อย่างแถบแรกเนี่ยนะครับเป็นชื่อทีมถูกไหมแถบที่2เนี่ยแถวที่2มันจะมี3แนวใช่ไหม3แถบแถบที่2เนี่ยเราจะเห็นว่าอันดับ4เราไม่มีทางเป็นอันดับ4อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
คือ 0%
อืม
อืม
ถูกไหมโอกาสได้ที่3เนี่ย 24% คือ1ใน4นะ
อืม
ก็แต่ว่าโอกาสเข้ารอบ 99.9% last 16เนี่ย
แต่ว่าโอกาสในการเป็นแชมป์อ่ะ
ใช่
เรา
3.1 เรามากขึ้นนะ
ไม่อันนี้ final พี่กุยแชมป์คือ 1.0
จริงด้วย
อืม
เดิม
1.0 เยอะขึ้นไหม
เยอะขึ้นเดิมของเรามัน0จุดจำได้ไหมที่เรามาถามอ่ะ
0.08 ถ้าจะ0.8
เหมือนจะ 0.0 ด้วย
0.08 ประมาณเนี้ยใช่ไหมที่เราเคยคุยสถิติกัน
0.08 หรือแถวๆหรือ 0.04 แถวนั้นจำใช่ใช่
ครับ
ถ้าเกิดโอกาสเป็นแชมป์เรามากขึ้นนะ
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยลดลงมา 5% นะโอกาสแชมป์อ่ะเดิมมัน20 25%แถวๆนี้จำได้ไหม
อ่าใช่เกือบ 24กว่า
ก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์น่ะ
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่มีโอกาสเป็นที่1ของกลุ่มแน่นอนละ
แล้วอีกหนึ่งทีมที่ร่วงลงมาคืออะไรไหมฮะเกาหลีใต้
เหลือ12
ตอนแรกเกาหลีใต้อยู่อันดับที่สอง
ใช่
ถูกไหมแต่ว่า
ใช่
อืม
คราวนี้เกาหลีใต้ร่วงลงมาอยู่อันดับที่
5
ห้า ห้า
ที่ห้าเลย
5 12.1%
คือ วันนั้นเกือบแพ้นะไล่ตีเสมอจอร์แดนหลายคนเขาก็ตั้งข้อสังเกตไงว่าเกาหลีใต้เนี่ย
ใช่ <laughs> ยินดีเขายินดี
ทำตัวเอง ทำ ยินดีที่จะเสมอในแมตช์นั้นหรือเปล่า
เพื่
<laughs> นะ
อสวิงหนีญี่ปุ่นไปอีกสายหนึ่งมันไขว้กันเลยนะกลายเป็นเกาหลีใต้กับญี่ปุ่น
เออ ใช่นะฮะ
แต่นี้ยังไม่ชัวร์นะเพราะว่าเกาหลีใต้ยังอาจจะเป็นแชมป์กลุ่มได้อยู่ในเกมสุดท้ายนะครับเกิดเขาชนะ
ใช่
ใครนะเจอเกมสุดท้ายเขาเจอมาเลเซียมั้งใช่ไหม
เจอมาเลเซียนะฮะ
ชนะสวยๆใช่ไหมเพราะว่าจอร์แดนเขาชนะมาเลเซียมา
อืม
4-0 น่ะใช่ไหมในเกมแรกแล้วก็อาจจะวัดที่ประตูได้เสียก็ได้นะครับอ่ะไม่เป็นไรทีนี้เต็ง2ก็เป็นกาตาร์นี่เราพูดถึงโซนขวาสุดนะที่
ใช่ อืม
ค่ะ
ครับ
เขาคำนวณมาแต่ว่าทีมชาติไทยเนี่ยโอกาสเข้ารอบเราดูที่ last 16 last 16เนี่ย 99.9% เขามองว่าเราอาจจะเข้ารอบ
อืม
quarter final นะครับ 35.8% นะ
มันต้องขึ้นอยู่ว่าเราไปเจอใครไง
อืม
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าณตอนนี้มันยังไม่แน่ถูกไหม
เออ
อ่าอ่านะ
ล่ะ แต่ว่าเห็นแบบนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์เราเยอะขึ้นเยอะแล้วถ้าไล่เรียงแบบเนี้ยตอนแรกที่32ทีมใช่ไหมพี่ต่อ
ครับ
ยี่เฮ้ย
เรา
ไอ้ 24ทีม
24 24
24
24
อ่า
ขอไป
ทีม
อ่า
24เนี่ยเราอยู่เต็งประมาณเต็ง18เต็ง 19
เป็น 17เลยอ่ะคือเขาให้เวียดนามเหนือกว่าเราด้วย
เออแถวนั้น ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ว่าถ้านับอันเนี้ยเราที่เท่าไหร่1
เออ
2 3 4 5 6
เออใช่จริงๆ 5
7 8 9 10 11
6 7 8 9 10 11เราเป็นเต็ง11แล้ว
เออคือเราขยับขึ้นมาเยอะอยู่นะ
ใช่
เอางี้
ถ้าเทียบกับก่อนทัวร์นาเมนต์จะเปิดฉากอ่ะ
ถ้าใช้พาดหัวให้หวือหวาหน่อยไทย
อืม
ทะยานเต็ง11
อืม
เออ
ดีไหม
มันก็ดีนะ
แต่ว่าไม่ต้องไปพูดเรื่องเปอร์เซ็นต์นะเพราะเปอร์เซ็นต์เรา1%มันก็น้อยอ่ะ
เออ
เออ
ไม่ใช้คำว่า
อะไร
ไทยขยับ อันดับ
ไทยพรวด
ไทยพรวด
อืม
พุ่ง
อืม
5อันดับเต็งแชมป์อะไรอย่างเงี้ย
จากเดิมเต็ง15 16 อะไรประมาณเนี้ยเออเออเออ
อะไรสมมติอ่ะเราไม่ต้องบอกว่าจากเดิมเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นไงแค่บอกว่า
เออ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 เต็ง
อืม
พุ่ง 5อันดับเต็งแชมป์
11 อืม
ผมว่าอันดับพวกเนี้ยมันอาจจะมีการปรับอีกถ้าหากว่าเราได้รู้ว่าใครเจอใครกันบ้างในรอบ16ทีม
พี่ว่าอืม อืม ใช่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 
นะ คือเรื่องนี้มันก็สำคัญเหมือนกันนะครับคืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้นะฮะว่ารอบ16ทีมเนี่ยไม่ว่าจะเจอใครมันหนักหมดแหละ
อ่า
อืม
นี่ขนาดทาจิกิสถานเขาเข้ารอบแล้วนะเราเหนือกว่าทาจินะเห็นไหม
นะ คือทาจิเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยชนะก็จริงแต่ว่าชนะโดยที่เลบานอนพลาดได้เอง
ทาจิเขาเข้า 100%แล้วนะ อ่าอ่า
นะไป
อืม
ไปโดนใบแดงอืม
โดนใบแดงไง เออพอไปโดนใบแดงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าทำให้ทาจิเนี่ยเขามีตัวเล่นเหนือกว่าแล้วก็พลิกกลับมาชนะได้ทาจิเมื่อวานเนี่ยชนะเลบานอน
อืม อืม
และผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมแบบเหลือเชื่อนะทั้งที่ทาจิกิสถานเนี่ย
อืม
เพิ่งมาเล่นเอเชียนคัพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ
อืมทะลุเข้ารอบรองเข้ารอบสองเลยนะ
หักปากกาเซียนนะครับทีมจากโถ 4ด้วย
ใช่
เขา
สำหรับทาจิ
อ่า
อาจจะดูด้วยไหมว่าคะว่าในรอบ16ทีมเนี่ยทาจิกิสถานโอกาสที่จะ
กิสถาน
อืม
เจอเนี่ยคือเจอไม่อิหร่านก็ UAE
อืมเพราะเขาได้ที่สองอยู่แล้วไง
ซึ่ง อ่า
ใช่
ใช่ไหมเขาล็อกละ
และอิหร่านกับ UAE เนี่ยเดิมทีเนี่ยจะแย่งกันเป็นแชมป์กลุ่มนะพอเจออย่างเงี้ยอาจจะไม่แย่งกันแล้วก็ได้
ค่ะ
เหรออ๋อก็
เจอรองแชมป์กลุ่มไง
คือมาเจอรองแชมป์กลุ่มมาเจอทาจิดีกว่าใช่ไหม
ใช่คือแชมป์กลุ่มเนี่ยจะไปเจอกับอันดับ3
อืม
นะฮะดังนั้นเนี่ยผมมองว่าไม่ต่างกันทาจิเข้ามา
ไม่ต่างกันไม่ต่างกันอาจจะดูถึงรอบ8ทีมมากกว่าว่าสายจะ
เออใช่
ไปเจอเอ้ยไปเจอญี่ปุ่นแล้วหลบดีไหมแต่สุดท้ายแล้วก็ ทุกเกมเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าทุกเกมมันมีผลต่อคะแนน
ค่ะ
การจัดคะแนนใช่ไหมเพียงแต่ว่าโอเคแหละถ้าเกิดว่าสายคุณสามารถเข้าได้ลึกๆคุณก็โอกาสมีคะแนนเก็บได้มากขึ้นอะไรแบบนี้นะอ่ะโอเคนี่คือเรื่องของโอกาสนะครับมันก็เรียกว่ามาคุยกันสนุกๆนะไม่อย่าไปซีเรียสจริงจังอะไรมาก
อืม ครับ
ใช่
นะครับทีนี้ทางฝั่งซาอุดิอาระเบียนะครับโรเบโตมันชินีเนี่ยทีมเข้ารอบไปแล้วนะแล้วก็ในเกมนัดสุดท้ายกับทีมชาติไทยเนี่ยเขาก็ยังจะเน้นนะ อยากจะเอาชนะให้ได้ทั้งหมดนะครับ ซาอุดิอาระเบียได้แชมป์เอเชียนคัพมา 3 สมัยปี
ครับ
1984 1988 แล้วก็ 1996 นะครับเขาพูด หลังจากที่ทีมเนี่ยเข้ารอบไปแน่นอนเรียบร้อยแล้วเมื่อ2วันที่แล้วเขาบอกว่าก็ต้องดูอันดับ FIFA Ranking นะครับตอนนี้ญี่ปุ่นอิหร่านเกาหลีใต้ออสเตรเลียคือ top 4 ของเอเชียอันดับของเรายังตามหลังพวกเขาอยู่นะแต่ว่าในทัวร์นาเมนต์เนี้ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ซึ่งถ้าคุณเล่นได้ดีในทัวร์นาเมนต์แบบ
อืม
peak ทันเวลาพอดีเนี่ยเราเห็นมาหลายครั้งละ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฟุตบอลทัวร์นาเมนต์มันบางทีก็อันดับโลกอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคุณ peak ได้ทันเวลาไหมใช่ไหม
เออ
อืม
นะครับ
จริง
ก็ตอนนี้เราชนะไป2เกมแล้วแล้วก็มองไปถึงเกมต่อไปแล้วก็คือนัดสุดท้ายกับทีมชาติไทย
นี่หนูแอบคิดเลยนะเนี่ย
เรา ว่า
ถ้าเราเจอกับมันชินี่แล้วเราชนะมันชินี่ได้
เออ เป็นไง
โคตรเท่เลยอ่ะ
เท่ดิเท่แล้วก็ถ้าเป็นบัญญัติยางเนี่ยซาอุเขาชนะอาร์เจนตินา ก็ถ้าเกิดเราก็ชนะอาร์เจนตินาด้วยนะ
หรือ มัลชินี่พาอิตาลีถูกไหม
ทำไม
ได้แชมป์ยูโรไง
ได้แชมป์ยูโร
เออ
อ่าอ่าอ่า
เราชนะกุนซือที่ได้แชมป์ยูโรนะ
ก็เราก็เป็นได้ทั้งแชมป์ยูโรทั้งแชมป์โลกเลย
คือเอางี้แล้วกันนะฮะ
ครับ
นัดสุดท้ายของกลุ่ม F เนี่ยมันจะเตะหลังจากที่กลุ่ม E เสร็จแล้ว
ค่ะ
อ่า
แล้วถ้าหากว่ากลุ่ม E เนี่ยจะพลัดจะผลูมาเกาหลีใต้เป็นที่2ของสายเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซาอุดิอาระเบียเขาจะยังไง
แต่มันก็ไม่ว่าที่ไหนอันดับไหนก็มันต้องไม่เจอเกาหลีก็เจอญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอใช่ไหม
อ่า
เออ
สายบนสายล่างเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ถ้าเกิดเกาหลีเข้าที่สองอ่ะ
ไม่ค่ะ
เออที่หนึ่งที่สองสาย F เนี่ยมันจะง่ายกว่าไง
อ่าอ่า
ตอนเนี้ยไปไปมาๆเนี่ยที่สองสาย
ไปถึงรอบต่อไปอืม
F มันจะง่ายกว่านะถ้า
อ่ะอย่างนี้หนูสรุปให้นิดนึง
อืม
อืม
เราอยู่ในสาย F ถูกไหมคะ
ใช่
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเข้าอันดับที่3ของกลุ่มนะคะทีมที่เราจะไปเจอคืออิรัก
อืม
ไม่
อิรักรออยู่ละถ้าเราเข้าอันดับที่ 3
ไม่เขาอยู่ที่ว่าอันดับสามเนี่ยมีอันดับสามของกลุ่มไหนเข้ารอบมาบ้างสี่ทีม
อ่าอ่าอ่า อ่า
เราจะมีโอกาสเจอไม่อิรักก็อีกทีมนึงอ่ะที่
เอ
E F
เมื่อวานพี่ไล่มา
อ ไม่อิรักก็ที่หนึ่งของกลุ่ม
ที่
C
กลุ่ม C
เออกลุ่ม C ก็จะมีอิหร่านที่น่าจะเป็น
กลุ่ม ไม่
อ่า
แชมป์กลุ่ม
อิหร่านหรืออุซเบย์ถูกไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า ไม่
อิหร่านหรือ UAE
อิหร่าน
อิหร่านหรือ UAE
UAE ใช่นะฮะ
ก็คือถ้าเราเป็นที่3เนี่ยไม่เจออิรักเลยก็เจออิหร่านหรือ
อ่า ก็เจออิหร่าน
UAE
แต่นี้
ใช่
แต่
อันนี้พูดถึงกรณีว่าถ้าเกิดเกาหลีใต้ได้ที่สองอ่ะ
เป็นที่3 อืม
เขาจะอยู่คนละสายกับญี่ปุ่นถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าอยู่
ใช่ไหม ไม่
เออ
คนละฟากกัน
เพราะนั้นไม่บนก็ล่างก็ต้องเจอไม่ญี่ปุ่นก็เกาหลี
เออ
อืมอืมอืม
ก็โหดอยู่ดีเออ
ใช่ นะฮะ
แต่ว่าถ้าเราเข้า
ที่สองนะถ้าเข้าที่สอง ก็จะเป็น
ที่สอง
ก็จะเข้าไปเจอกับอันดับสองของกลุ่ม B
ก็คือออสเตรเลียหรืออุซเบกิสถาน
ใช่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 
ใช่นะฮะคือเขามองว่าตอนนี้เนี่ยการเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม F น่าจะ น่าจะโอเคสุดนะ
แล้วถ้าเกิด
อืม
เออ
ว่าเราเป็นอันดับที่2ของกลุ่ม F แล้วไปเจอออสเตรเลียหรืออุซเบกิสถานหรืออะไรก็ตามแต่นะคะแล้วเราชนะไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเราจะอยู่ในสายเดียวกับญี่ปุ่น โอกาสที่เราจะไปเจอญี่ปุ่นน่ะคือรอบรอง
อืม
คือโอ้โหแปดรอบแปดทีมเราต้องผ่านกาตาร์ให้ได้ก่อนไหม
เออ
ไม่เป็นไรเอาผ่านรอบ16ก่อนนะ
เออ
ก็เอาเป็นว่า
รุ่นนี้เรื่องสเต็ป
เพื่ออัน
เออ
เออ
นี้เราคุยกันถึงเรื่องของเราส่วนซาอุดิอาระเบียเนี่ยพี่เชื่อว่าฟุตบอลระดับเนี้ย
ค่ะ
ระดับท็อปของทวีปหนึ่งในทีมท็อปของทวีปเขาไม่ถึงตรงนี้เขา มันจะไปซับซ้อนมันคงไม่คิดซับซ้อนถึงนะว่าต้องหลบคนนี้หลีกคนนั้นน่ะพี่ว่ามันถึงเวลาต้องเจอก็ต้องเจอไง
จริงๆ จริงๆผมว่ามันชินี่เนี่ยเขาน่าจะเป็นมืออาชีพนะคือถ้าคิดจะเป็นแชมป์ต้องไม่กลัวใคร
ถูกไหม ต้องไม่ใช่ต้องไม่มันจะไปหลบทำไมอ่ะใช่ไหมถ้าไม่หลบ
เอ อ
ถูกถูก
ญี่ปุ่นหลบอะไรมันแล้วอย่างฟุตบอลระดับนี้มันแพ้ชนะกันได้ก็ญี่ปุ่นยังแพ้อิรักได้เลย
อ่าถูกต้อง
ครับ
เกาหลีใต้ต้องแบบเกือบแพ้จอร์แดนเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่า เขาก็มองถึงชนะเพื่อรักษาโมเมนตัมของเขาไว้ใช่ไหม
อ้าวง่ายง่ายๆใครหลายคนเอาสื่อต่างชาติหรือแม้กระทั่งออปต้าหรืออะไรก็ตามแต่
อืม
คิดไหมล่ะว่า2เกมเราจะได้4คะแนน
เออ
ถูก
เออ
ถูกต้องนะเพราะนั้นอ่ะมันชินี่เขาก็บอกว่าโอเคเราเนี่ยมีทีมที่ดีนะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้โชว์ฟอร์มที่ดีออกมาในทัวร์นาเมนต์นี้
ไหมล่ะ
ครับ
นะครับทุกเกมที่ลงสนามเราต้องการชนะ ไม่ว่าจะเป็นการเจอใครแน่นอนว่ารวมไปถึงการเตะนัดสุดท้าย
อืม
ของรอบแบ่งกลุ่มด้วยแม้ว่าเราจะเข้ารอบไปแล้วไม่ว่าจะเจอทีมชาติไทยในนัดสุดท้ายของรอบแรกหรือจะไปเจอกับเกาหลีใต้อิหร่านหรือทีมไหนอ่ะเราต้องการชนะเพราะฉะนั้นเขาใส่ mindset ตรงนี้ไว้ให้กับทีมอย่าไปผ่อน
อืม
เพราะนั้นก็ ผมยังมองว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาน่าจะหมุนตัวผู้เล่นเหมือนกัน
ครับ
เพื่อ ลดความเสี่ยงในเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บถูกไหม
อืม
อืม
ตัวหลักก็ได้พักไป
คือไม่ได้หมุนเพราะจะหนีใครแต่หมุนแค่ดูตัวเองเป็นหลัก
ไม่ใช่ เหมือนกันก็อาจจะแบบอยากลองเห็นอะไรจากตัวสำรองบ้างหรืออะไรแบบ
ครับ
ค่ะ
นี้แต่ว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยยังเชื่อว่าเขามองไปที่ชัยชนะเหนือทีมชาติไทยนะทีนี้สุพรรณบุรีรัตน์เขาได้ลงเล่นแล้วนี่ใช่ไหมเกมที่แล้ว
ก็ได้ลงเล่นในช่วงท้ายเกมนะครับ
อืม
ในเกมที่เราเสมอกับโอมานนะครับและคาดว่าจะได้เป็นตัวหลักนะ
อืม
ในเกมกับซาอุดิอาระเบียเนื่องจากว่านิโคลัสมิเคลสันน่าจะถูกโยกไปเล่นแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็สุพนันบุรีรัตน์เนี่ยนะครับก็น่าจะได้ลงเล่นเป็นแบ็กขวา
อืม อ่า อืม
ตัวหลักนะครับในเกมที่จะเจอกับซาอุดิอาระเบีย
อืม ก็จริงๆอาจารย์ฉีเขาส่งสุพนันลงในเกมที่แล้วก็น่าจะด้วยเหตุผลนี้เหมือนกันนะว่ารู้แล้วว่า
อืม ใช่คือ อืม
พี่อุ้มโดนแบน
อ่า
ก็ใช้สุพนันไปเคาะเรียกว่าปรับจังหวะเกมนิดนึง
ใช่ให้ลงไปสัมผัสเกมนิดนึงนะเพราะว่านัดต่อไปนะมีโอกาสได้ลงแน่อะไรทำนอง
อืม
ค่ะ
นี้
อืมอืมนะฮะอ่ะ
นะครับ
ก็สุพนันนะครับก็บอกว่าเกมล่าสุดที่เล่นกับโอมาน
อืม
ก็เป็นเกมยากนะแต่เราก็ผ่านมาได้เก็บ1คะแนนได้มีคะแนนแล้วก็ทำให้โอกาสเข้ารอบเนี่ยสูงเราได้เรียนรู้ speed บอลความแข็งแรง นี่ก็จริงนะเรื่องของความแข็งแรงนี่ชัดเจนเลยเพราะนักเตะโอมานเขาแข็งแรงอ่ะ
มากนะ
เขาแข็งแรงก็ด้วยเขาเรียกอะไรด้วยสรีระเขาหรือว่าด้วยธรรมชาติของกล้ามเนื้อเขาอะนะ
ครับ
ครับแล้วก็ speed บอลเขาก็เป็นระดับถือว่าระดับ โอมานนี่ถือว่าเกรดประมาณเกรด B บวกของเอเชียนะประมาณนี้ไหมได้ไหม
ประมาณนั้นตอนนี้เอา ranking ก็คืออยู่อันดับ9ของเอเชียไง
9เอเชียเลยเหรอโอ้ยสูง
อืมนะฮะ
แล้วเรายังเสมอเขาได้นะ
นะเนี่ย เราก็ถือว่า
ใช่
อุ้ยถ้าลูกโหม่งลูกนั้นเข้านะ
เนอะ
โอ้น่าเสียดายลูกหม่งของเอเลียสนะ
เสียดาย
แต่ว่าถ้าลูกโหม่งลูกนั้นเข้าโอมานอาจจะโหมใส่เราตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็ได้นะอาจจะ
ฮะ
เออเออ
ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยอาจจะหนักอยู่นะก็ไม่ว่าจะเป็นรายการไหนเนี่ยถ้าเป็นทีมชาติเนี่ยผมภูมิใจอยู่แล้วนะครับยิ่งรายการนี้เป็นรายการใหญ่ด้วยทุกคนก็ตั้งความหวังไว้ว่าจะเล่นเพื่อแฟนบอลชาวไทยด้วยนะครับเราอยากจะเข้ารอบต่อไปให้ได้เพราะนั้นใส่ให้สุด
อืม
สำหรับผมเนี่ยถ้าโค้ชให้โอกาสผมพร้อมอยู่แล้วนะครับพยายามศึกษาคู่แข่งแล้วก็
ครับ
เรียนรู้วิธีการเล่นที่โค้ชสอนนะครับศึกษาและเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญคือเราต้องผิดพลาดให้น้อยที่สุดแล้วก็ช่วยกันเล่นแล้วก็เล่นให้รัดกุม คำวิจารณ์เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นแรงผลักดัน
อืม
นะครับแล้วก็ทุกๆคนอยากจะผ่านเข้ารอบแล้วก็ บอกได้เลยว่าทุกคนทำงานหนักกันจริงๆนะครับแล้วก็มีสปิริตที่ดีมากในทีมเวลานี้นะตอนนี้เรามีโอกาสเข้ารอบแล้วเกมหน้าเราจะทำให้เต็มที่
จริง
ทีนี้การเล่นในเกมสุดท้ายเนี่ยจะเล่นในสนามที่จัดบอลโลกนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเป็นสนามที่ใหญ่ขึ้นจาก2เกมแรกที่เราลงเล่น
ใช่
Education City Center
อ่า
2เกมแรกของเราเนี่ยเล่นในสนามนี่สนามเนี่ยไม่ได้จัดบอลโลก
อืม
ครับเป็นสนามเล็กอะ
ถูกไหมแต่ สนามเล็ก
ที่ผ่านมา
แต่เนี้ยเป็นสนามถือว่าเหมือน center court ประมาณนี้นะ
อืม
ถ้าเตะ2คู่พร้อมกันก็มาเตะที่นี่ Education City Stadium ก็เหมือนก็เป็นแรง หรือว่าเป็นแรงกระตุ้นน่ะให้นักเตะแบบรู้สึกตื่นเต้นอยากจะลงสนาม
ครับ
อืม
อืม
แล้วพี่ว่าโดยเฉพาะการที่ลงเล่นโดยที่ทีมเข้ารอบไปแล้วเนี่ยอันนี้พูดออกตัวไปเลยนะว่าทีมเข้ารอบไปแล้วมันมีความสบายใจกับเกมเนี้ยพี่ว่าเราน่าจะได้เห็นอะไรพอสมควรจากนักเตะนะ
อืม ครับ
ก็ยิ่งเจอกับทีมแข็งแกร่งด้วยซาอุดิอาระเบียเนี่ยใส่ให้สุดนะครับบรรยากาศในทีมตอนนี้ทุกคนมีความมั่นใจ นะ
อืม
ไปมาเนี่ยพี่
แอบไปดูสถิตินิดนึง
ว่า
Education City Center ในบอลโลกไม่ใช่ City Center City Stadium
เออ
ในบอลโลกเนี่ยใช้จัดการแข่งขันมาแล้วทั้งหมด 8 เกม
แปดเลยเหรอโ
1 2 3 4
อืม
ห
5 6 7 แล้ว
เป็นไงบ้างมีรอบลึกๆเป็นรอบ
ซาอุดิอาระเบียเคยแข่งในสนามแห่งนี้ด้วย
อืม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 
ณตอนนั้นนะคะเป็นเกมการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม
อืม
C
อืม
เขาเจอกับโปแลนด์
อืม
แล้วเขาแพ้ไป 0-2 ลูกเกมนั้นน่ะ
แพ้อืม
ครับ
อืม
ซึ่งไอสนามเนี้ยใช้
นัดสุดท้ายมั้งนะเออเอานัดที่สองนัดที่สอง
นัดที่ 2 สนามเนี้ยใช้ในรอบแบ่งกลุ่ม
เพราะอาร์เจนชนะเม็กซิโก
6 เกม
อืม
แล้วก็รอบ 16 ทีมสุดท้าย 1 เกม quarter final 1 เกม
อ๋อเขาใช้รอบแบ่งกลุ่ม 6เกมไม่ใช่แค่3อ่ะโอเค
อืม ครับ
รอบลึกๆลึกที่สุดรอบอะไรนะ
quarter final ค่ะ
quarter final ใช่ไหมเกมไหนอะมีบอกไหม
อืม
บราซิลกับโครเอเชียสุดท้ายจุดโทษ
โอ้บราซิลแพ้ไงบราซิลแพ้โครเอเชีย
ก็ โครเอเชีย ลิวาโควิชประตูนะเซฟจุดโทษดีมากเลย
เซ็ง
อืม
เซ็งจริงๆเลยนี่ยังเซ็งไม่หายเลยจริง
<laughs> เชียร์บราซิลใช่ไหมไอ้
บราซิล
เออโอ้มี
แมตช์นั้น
ก็
คนร้องไห้เยอะเหมือนกันนะ
อยากเราก็เชียร์ละตินนะเชียร์ละตินอเมริกาแต่โอเคสุดท้ายละตินก็เป็นแชมป์ไปทีนี้
เออ
พูดถึงความรู้สึกเนี้ยการที่เล่นแบบผ่อนคลายแล้วก็มองอีกมุมหนึ่งซาอุดิอาระเบียก็น่าจะไม่ใช่ตัวหลักนะ
ครับ
พี่ว่าเกมนี้มันออกได้3หน้าเหมือนกันโอเคหน้าชนะเรามีไม่เยอะหรอก
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ไม่มีนะ
ครับ
จับพลัดจับผลูนี่มันเป็นไปได้หมดนะเนี่ยบอลกำลังได้ใจอ่ะ
อืมนะ
นึกออกไหมบอลเรามันได้ใจอ่ะตอนเนี้ยนะครับ
จริงๆ จริงๆเราอยากเห็นเกมการต่อสู้ที่เต็มที่นะทั้งสองทีมเลยนะครับ
อืมอืม
คือเราก็อยากจะวัดผลงานของเราด้วยไงในยุคอิชิอิเนี่ยพอเจอกับซาอุดิอาระเบียที่เขาจัดเต็มมันจะเป็นยังไง
อ่าอ่า
ถูกไหมฮะและอีกอย่างเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเราเจอซาอุดิอาระเบียทีไรเนี่ยโอ้โหเราเหมือนผูกปีแพ้
โอ้โห อืม
อืม
นะเจอกันมา
แพ้แบบคาใจก็มีแพ้แบบไม่คาใจก็มี
ใช่ เจอมา17ครั้งเนี่ยเราชนะแค่3นะเสมอ1และอีก13ครั้งที่เหลือเราแพ้เนี่ย
อืม อืมอืม
ผมก็อยากจะรู้ว่าพออิชิเข้ามาทำเนี่ยทำให้เกมรับของไทยเรามันดีขึ้นแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
พอเจอซาอุดิอาระเบียที่เขาแบบมาเต็มที่เนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ก็เราก็ไม่รู้อีกแหละว่าซาอุดิอาระเบียน่ะเขาจะ
อ่า อืม
จริงจังแค่ไหนกับแมตช์นี้
อืม
ถ้าให้คาดเดาก็น่าเป็นเกมที่หมุนเวียนผู้เล่นทั้งสองทีม
ครับ
ถ้าอันนี้ให้คาดเดานะ
โอ้โหแล้วไปดูสถิติ4นัดหลังสุดที่เราเจอกับซาอุดิอาระเบียเรายิงประตูเขาไม่ได้เลยสักลูกนะ
ครับอะไร ไม่ได้สกอร์เป็นไงบ้าง
เกมล่าสุดที่เจอกันนะคะคือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่3ตั้งแต่ปี
อืม
2017
อืม
เราแพ้เขาไป3ลูก
3-0
แล้วก็ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีกนั่นแหละเราแพ้ไอ้3-0นี่เราแพ้คาบ้านด้วยนะ
อืม
กับ
แล้วท
อืม
ยุคพิซิโก้อ่ะ
อืม
ี่เราบุกไปเยือนเขาเนี่ยเราแพ้ลูกหนึ่งแล้วก็ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี
1-0
2011 นู้นเลยเราแพ้เขา3ลูกเคยยัน
อืมอืม หึ ทำไมปี2011
2000อีกปีหนึ่งไง
อ๋อ
เออ
และถ้ายังจำกันได้เนี่ยนะฮะ
อืม
ธีราทร
อีกปีหนึ่งมัน2012ไงมันยูโร
แล้วถ้ายังจำกันได้เนี่ยธีราทรที่ ในปี 2011 ใช่ไหม
อ่าอ่า
ธีราทรเล่นให้กับชุดใหญ่ก่อนนะก่อนที่บินไปซีเกม
อ่าอ่า อ่าดูใบแดงเหรอ
อืม
ใบแดง2แมตช์เนี่ย <laughs> ใบแดงแรกก็ก่อนจะซาอุดิอาระเบียนี่แหละ
<laughs> ติดติดกัน โดนใบแดงซาอุเอาเกมนี้นะ
ไม่ใช่
แล้วก็บินไปเตะซีเกมก็ใบแดงอีก
ก็ดีเหมือนกัน
อันนี้ไงธีราทรบุญมาทันโดนใบแดงนาทีที่90
ก็โอ้แล้วโดนใบแดงในลักษณะที่ว่าไปเล่นนอกเกมแต่เขาคือตอนนั้นนะโกอุ้มยังเป็นเด็กอยู่นะ
โอ้ เด็กโอ้ยมัน2011มัน13ปีแล้วนะ
อืม
เล่นซีเกมได้ก็คืออายุไม่เกิน23ปี
เออ
เออ
ก็ดีเหมือนกันที่ธีราทรไม่ได้ลงเล่นในแมตช์นี้
เออ
อืม
นะก็พักไปโดนแบน
เออเออ
ยันเสมอได้1เกม
เหรอเออเออ
เกมที่เล่นในบ้านเรา
เออ
ตอนปี 2011 นั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า
อืม
เสมอ 0-0 น่ะเหรอเอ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 อ
ที่เหลือก็คือเสมอ 0-0แต่เรายิงประตูเขาไม่ได้เลยไง
โอ้ก็
คือเหมือนผูกปีแพ้แล้วอีกอย่างเจอกันในเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเราแพ้เละเลยนะครับมีอยู่ปีหนึ่งเราแพ้
หกลูก
6-0 อ่ะ
6-0นัดแรกอ่ะใช่ไหมรู้สึกจะแข่งนัดแรกมั้งที่แพ้ 6-0ก็ไม่เป็นไรก็เกรดของซาอุเขาเกรดไปบอลโลก
ใช่ ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหมแล้วก็มันเป็นบอลที่เวลาเราเจอบางทีเราแพ้เหมือนคาใจนะมีเกมที่ ไอ ซามิอัลจาเบอร์เขามายิง2ลูกที่บ้านเราอ่ะถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะจบที่1 3-1มันเหมือนเกมนั้นเราเล่นดีนะแต่มันสุดท้ายแพ้มันเหมือนความเขี้ยวของเก่งใหญ่อ่ะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ ไอ้ จริงๆแล้วไอ้แมตช์0-3ที่พี่ซิโก้คุมที่แพ้คาราชมังคลาเนี่ยนะฮะจริงๆรูปเกมเราก็ไม่ได้เป็นรองเลย
ค่ะ
ก็เหมือนสู้ได้
มากนะ
อืม
เพียงแต่ว่าจังหวะจบเนี่ยเราทำไม่ได้ไงแล้วก็เขาคมกว่า
ใช่ไหม ลักษณะมันจะเป็นแบบเนี้ยคือบอลที่แบบเหมือนมาตรฐานมันต่างกันอ่ะมันเหมือนเราสู้ได้
เออ
แต่สุดท้ายจะแพ้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าลองมาวัดกันอีกทีนึงนะครับ
ครับ
คุณหยก บุรพาคุณหยกบุรพานี่เป็นนักเขียนนี่อยู่กับกงอ่ะ ที่ทันไหมอยู่กับกง
ชื่อคุ้นๆค่ะ
สงสัยยังไม่ทันละ
เออ
คุ้น
คุณหยกบอกว่านักข่าวสาวสวยมาก
ๆโอ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ชมใครเหมือนกันนะ3 คน
ก็มีคนเดียว
สื่อญี่ปุ่นนะครับนิคันสปอร์ตนะเขาชื่นชมทีมชาติไทยนะ
เออ
คือเขาก็คง มองบ้านมองทีมชาติไทยเหมือนกันเพราะว่า โค้ชเป็นชาวญี่ปุ่นไง
อืม
ใช่ไหมเขาก็ชมว่าเอ้ยสองนัดที่ผ่านไปเนี่ย
ครับ
ยังไม่เสียประตูเลยนะก็น่าชื่นชมขณะที่ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเสียไป4ลูกละ นะครับอ่ะ
ก็AFC เอาคลิปที่ผู้รักษาประตูไทยอะ
อืม
เซฟไปลงอะ
ปฏิวัติคำใหม่นะ
ปฏิวัติคำไหมอืม
ใช่ ฟอร์มดีเหลือเกินปฏิวัติ
อ่า
จริงๆเนี่ย ไม่ใช่แค่ปฏิวัติที่เล่นดีนะครับที่ทำให้เราคลีนชีตมา2แมตช์เนี่ยนะฮะต้องชมทุกคน
อืม ใช่
ที่เล่นเกมรับดีแล้วก็
จริง
ใช่
อิชิเข้ามาทำเนี่ยนะฮะ
ใช่
นักเตะทั้ง11ตำแหน่งวินัยเกมรับดีมาก
อืมอืม
หนูใช้คำนี้เลย
นะครับ
คืออะไร
ขัน
ขันให้แน่น
แน่นเปรี้ย
นะ เอางี้ผมไม่ได้ตำหนิมาโน่นะ
อืม
มาโน่ทำก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยเสียประตูแทบทุกนัด
เออเออ
แต่พอมาอยู่ในยุคอิชิอินะฮะ เอเชียนคัพ2แมตช์ผ่านไปเราไม่เสียประตูเลย
อืมไม่เสียประตูเลย
นะอันนี้มันเห็นชัดเจนเลยว่าเกมรับของเรานะดีขึ้น
อ่านะครับอ่ะก็ยังไงมีข่าวความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยมาฝากกันทุกวันแน่นอนนะครับในช่วงนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาบอกว่าไทยการันตีผ่านเข้ารอบต่อไปแล้ว
พี่มั่นใจเลย
อืม
ว่า เออไม่แน่ใจว่ะอาจ
เอ้า
จะแพ้ก็ได้นะทั้งฮ่องกงทั้งอินเดียค่อยไปลุ้นพรุ่งนี้อะไรเงี้ยหวังว่าพรุ่งนี้เราจะได้
เออ
มีพาดหัวข่าวว่า เฮไทยเข้ารอบ100%แล้ว
ใช่
นะ
นะ
อืม
นะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา